ค่ะ วันนี้ น้องมี่จะไปคาเฟ่ร้านคาเฟ่ชื่อ
ทารา
ธาราคาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่ ที่อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่เขาอะไรคะ
เขาใหญ่
เขาใหญ่ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะฝนตกพรำมากๆเลยวันนี้
บ๊ายบาย
ฝนตกพรำมากเลยนะคะ แล้วก็มีหมอกลงภูเขาด้วย ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามานะคะ ประมาณเขาบอกอีก
หนูเอาผ้าห่มใส่หัวด้วยโบโม
เขาบอกว่า
เปียก
<laughs> อีกประมาณ 5 กิโลนะคะ ก็จะถึง
จากปากทางมา 5 กิโล
จากปากทางมาค่ะ 5 กิโล
วันนี้ฝนตก
เลย
นี่มีหมอกด้วย
อันนี้ไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างคุณลุงค่ะ ตรงเนี้ย
จอดได้เลยจอดได้เลย
<laughs> ฝนตกด้วยแล้ว
คาเฟ่แล้วนะคะ
ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะนี่ ที่ทาราคาเฟ่นะคะ ต้นไม้เยอะมาก แบ่งออกเป็น2โซนนะคะ จะมีโซน restaurant 1กับ restaurant 2แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสวนแบบนี้เลย แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำค่ะ วิวน้ำแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเนี่ย ก็อยากจะลงไปถ่ายรูปข้างๆริมน้ำเหมือนกันนะคะ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นริมน้ำเห็นไหม
ไหนอะหนูไม่เห็นแล้วนะ
นี่ไงมีน้ำแรงมากเลยน้องมี่ดูสิ น้ำแรงมากๆเลย แล้วก็ต้นไม้นะคะ เต็มไปหมด
พี่มาหนูไม่เห็นแล้วนะของอาจารย์เลย
มาแล้วนะคะ อันนี้คือน้ำอัญชันมะนาวจ้า
อยากกินอยากลองกินอยากลองกินด้วย
อยากลองกินเหรอ อยากลองกิน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
คุณ
อ่าฮะ
สารนี้นี่นาหลัง
คนก่อน น้องมีคนลองชิมสิคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำกีวีโซดา ไหนลองชิมสิคะ น้องมีลองชิมก่อน เป็นไงบ้างคะ
อร่อยแล้วก็ซ่าด้วย
อ๋ออร่อยแล้วก็ซ่าด้วย
ลองชิมส
โอเค
ิ
เดี๋ยวมาลองชิมนะ ให้ป้าลองชิมสิคะ ตื่นเลยใช่ไหมคะ <laughs> นี่คือเปรี้ยวหรืออะไรคะ
หนูก็ซ่าแล้วก็ไปแล้วด้วย
ซ่าแล้วก็เปรี้ยวด้วย คนก่อนนะคะลูก เดี๋ยวเรารอเมนูอาหารนะคะ เราสั่งส้มตำไปกินนะคะวันนี้
ยัง คุณแม่ลองชิมสิคะ
ไหน เดี๋ยวแม่ชิมนะคะ มาแล้วนะคะ ไก่ทอด นักเก็ต ที่นี่ก็จะเป็นอาหารแนวทานเล่นนะคะ ส้มตำสลัดประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปชิมกันก่อนนะคะ น้องมีกินเลย
อร่อย
อร่อยเหรอคะ นี่นะคะก็เป็นวาฟเฟิลนะคะ เมนูของหวานเราก็จะมีวาฟเฟิลมีเยอะแยะไปหมดค่ะ เราก็สั่งวาฟเฟิลมาน่ารับทานมากๆค่ะ
นักเก็ตอร่อย มา
บรรยากาศดีมากเวอร์ อันนี้คือหลังฝนตกนะคะ เมื่อกี้มาฝนตกกระหน่ำ summer sale จริงๆค่ะ เนี่ยแล้วก็เป็นสวนด้านข้างแบบนี้เลย นี่เห็นเป็นหมอกๆนี่คือเขาเปิด smoky นะคะ แบบหมอกๆ <laughs> ก็จะมีฝั่งโซน ตรงนี้เป็นฝั่งโซน restaurant 2นะคะ ส่วน restaurant 1ก็จะเป็นทางด้านนู้น มีความแบบน้ำไหลด้วยอะค่ะทุกคน
อยากไปที่ห้องพักเขา
บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะ มีผีเสื้อด้วยอะทุกคนดูสิ จะเป็นท่ามกลางแบบสวนๆ อันนี้คือทางเข้าด้านหน้านะคะ เขาก็จะฉีดแบบ เป็นม่านหมอกมากๆ แล้วก็เดินเข้าไปอย่างนี้ ก็จะแบ่งออกเป็น2ทาง สถานที่ถ่ายรูปเพียบเลยนะคะ ที่นี่อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อย
อาหารอร่อยนะคะ กินอาหารทานเล่นเฟรนช์ฟรายนักเก็ตอย่างนี้นะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาที่เขาใหญ่นะคะ ก็แวะมาได้ที่นี่นะคะ ทาราคาเฟ่ค่ะ
ชอบมากเลยที่นี่อาหารก็อร่อย
อัน โอเค อาหารก็อร่อย วันนี้เราไปก่อนนะคะ
ความพิษเลยใช่ปะ
ใช่ปลอดสารพิษเลย เรามาต่อกันที่สวนลุงฤทธิ์นะคะ นี่คือผักแบบสลัดผักแบบน่ารับทานมากๆ เขาขายกิโลละ100นะคะ ถ้าตะกร้าหนึ่งก็
ตก
ประมาณ50 บาท ส่วนแบบผักออร์แกนิกเลยนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาทำอ่ะนี่นะคะ
ผักมันมี
มีผัก อันนี้น่าจะเป็น red oak หรือเปล่า
เลสอะไร
เดา
เลสอะไรนะ
<laughs> red oak
ไม่รู้จัก <laughs> อย่ามาถามเรื่องผักกับพี่ รู้จักแต่ผักกระเฉดผักกะหล่ำผักคะน้าแค่นั้นแหละ
<laughs> ตายละ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันนะคะ ว่าเราจะเอาอันไหนดี
อืม
นะคะ ผัก50 บาทจุกๆไปเลยจ้ะครึ่งกิโลเนี่ย
ระวังลูก
แถมน้ำสลัดด้วยกระปุกละ50 บาท เดี๋ยวเราจะไปกินปิ้งย่างกันตอนเย็นนี้นะคะ พร้อมกับผักสลัดสดๆแบบนี้ ไปแล้วจ้ะ